ผู้เจริญด้วยความเจริญอันเป็นอริยะ พระศาสดาตรัสอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลาย อริยสาวก เมื่อเจริญอยู่ด้วยความเจริญ10ประการ ย่อมเจริญด้วยความเจริญอันเป็นอริยะ เป็นผู้ถือเอาสาระและความประเสริฐของกายไว้ได้ ความเจริญ10ประการอะไรบ้าง คือ 1. ย่อมเจริญด้วยนาและสวน 2. ย่อมเจริญด้วยทรัพย์และข้าวเปลือก 3. ย่อมเจริญด้วยบุตรและภรรยา 4. ย่อมเจริญด้วยทาสกรรมกรและคนใช้ 5. ย่อมเจริญด้วยสัตว์สี่เท้า 6. ย่อมเจริญด้วยศรัทธา 7. ย่อมเจริญด้วยศีล 8. ย่อมเจริญด้วยสุตตะ 9. ย่อมเจริญด้วยจาคะ 10. ย่อมเจริญด้วยปัญญา อริยสาวกเมื่อเจริญอยู่ด้วยความเจริญ10ประการเหล่านี้แล ย่อมเจริญด้วยความเจริญอันเป็นอริยะ เป็นผู้ถือเอาสาระและความประเสริฐของกายไว้ได้ บุคคลใดในโลกนี้ย่อมเจริญด้วยทรัพย์ข้าวเปลือกบุตรภรรยาและสัตว์สี่เท้า ผู้นั้นย่อมเป็นผู้มีโชคมียศ เป็นผู้อันญาติมิตรและพระราชาบูชาแล้ว บุคคลใดในโลกนี้ย่อมเจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญา บุคคลเช่นนั้นเป็นสัปปบุรุษ มีปัญญาเครื่องพิจารณา ย่อมเจริญด้วยความเจริญทั้งสองประการในปัจจุบัน เราจะเห็นว่าในท่อนแรก บุคคลที่เจริญด้วยทรัพย์ข้าวเปลือกบุตรภรรยาสัตว์สี่เท้า บุคคลนี้เป็นคนมีโชค และก็เป็นที่เคารพนับถือของหมู่ญาติ แล้วก็ผู้ปกครอง กลายเป็นว่าผู้มีอันจะกินหรือผู้มีทรัพย์มากเนี่ย ในอดีตหรือปัจจุบัน ก็ยังมีสถานะเดิมก็คือเป็นที่ นับหน้าถือตาของบุคคลอื่นและก็ถือว่าเขาโชคดี แต่ถ้าบุคคลที่มีศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาบุคคลนี้จะเจริญด้วยความเจริญสองประการ ในปัจจุบัน ความเจริญสองประการถ้าให้คาดเดาก็น่าจะเป็น ความเจริญในส่วนของทางโลกและก็ทางธรรม เพราะเราทราบกันแล้วว่า ธรรมะ5ข้อคือศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ฝั่งหนึ่งก็คือเป็นเหตุให้เราสำเร็จความปรารถนาในเรื่องของทรัพย์ในเรื่องของยศ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหตุให้เราได้ความเป็นอริยบุคคล และถ้าเราดู กลายเป็นว่าได้ในปัจจุบันด้วย ถึงบอกพวกเราว่าศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ทำชาตินี้ก็ได้ชาตินี้ ทำแล้วไม่ต้องไปรอรับผลในชาติหน้า และที่สำคัญ5ข้อแรก ทรัพย์เหล่านี้ ไฟก็อาจจะ พัดพาไปได้ น้ำก็อาจจะพัดพาไปได้ลมก็อาจจะพาไปได้ โจรก็มีสิทธิ์เอาไปได้ ทายาทผู้ไม่เป็นที่รักก็มีสิทธิ์เอาไปได้ นาสวนทรัพย์ข้าวเปลือกบุตรภรรยาทาสกรรมกรคนใช้ และก็สัตว์สี่เท้า สิ่งเหล่านี้เป็นของทั่วไป แก่น้ำแก่ไฟ แก่โจรแก่ทายาทผู้ไม่เป็นที่รัก เราหามาได้เราก็ยังต้องระแวง คอยป้องกันรักษาคุ้มครองเพื่อไม่ให้มันโดนสิ่งที่ไม่สมควรเอาไป แล้วไม่พอ ทำแล้วได้เฉพาะชาตินี้ เก็บไปใช้ต่อชาติหน้าไม่ได้ ตายแล้วก็คือจบกัน สิ่งเหล่านี้หามาได้มากมายแค่ไหนก็ ทิ้งเอาไว้นะให้รุ่นหลังเข้าไปจัดการต่อ แต่ถ้า เป็นศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ตอนมีชีวิตอยู่ในชาตินี้ที่กระทำ ก็ยังได้รับผล และผลที่เกิดขึ้นสามารถเอาไปใช้ต่อในภพหน้าชาติหน้าด้วยถ้ายังมีการเกิดอีก อันนี้ได้ประโยชน์หลายอย่าง ก็จะเห็นว่าผู้เจริญด้วยความเจริญอันเป็นอริยะเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบแบบ5ข้อกับแบบ10ข้อ อย่างน้อย5ข้อทำให้มันได้ ส่วนใครมี10ข้อพระศาสดาก็ตรัสแล้วว่า บุคคลนั้นเป็นผู้มีโชค แต่เหนือสิ่งอื่นใดเมื่อเราทำ5ข้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวโภคทรัพย์มันก็เกิดขึ้นเองแก่เราและเกิดขึ้นโดยชอบธรรมด้วย อันนี้ก็คือธรรมะของวันนี้